สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมก็จะมาปลูกต้นไม้อีกเช่นเคย อ่า ก็มาเจอเคส เรียกว่าเป็นเคสที่ ให้มีการพิจารณาใคร่ครวญอยู่ อยู่มากเหมือนกัน คืออย่างที่เห็นนะครับ ด้านหลังผม จะเห็นว่าด้านข้างฝั่งนี้มันจะเป็นสวนยางพารา อันนี้ก็จะเป็น สวนของเพื่อนบ้าน ทีนี้ ก็ดู ลักษณะของ กิ่งก้านสาขาของยางพารา มันก็โค้งมาคลุมบริเวณพื้นที่ แปลงของผม ซึ่งเมื่อก่อนแปลงของผมนี่มันก็เป็นสวนยางพาราเหมือนกัน จากเขตแดน ฝั่งนั้นเขาจะปลูกห่างเขตแดนอยู่ที่สองเมตร เมื่อก่อนผมมาปลูกยางพาราผมจะปลูกห่างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ ก็มาปลูกหลังสวนนี้ ทีนี้ปรากฏว่าต้นยางพาราของผมในแถวนี้ที่ปลูกทีหลังเนี่ย มันโตไม่ทัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้จึงแผ่เข้ามาคลุม แล้วต้นยางพาราในสวนของผมนี่มันก็จะโน้มเอียงไป แล้วก็ต้นไม่โต ทีนี้จนมาถึงว่า ผมมีการปรับเปลี่ยนแนวคิด ที่จะเปลี่ยนสวนยางพาราให้มาเป็นมาปลูกป่า ก็เลยเกิด กรณีให้พิจารณาว่า เอ๊ะ ในแนวนี้แนวเขตแดนนี้ผมจะปลูกไม้อะไรดี เราจะหาไม้อะไรมาปลูก ซึ่งก็เป็นที่ทราบอยู่ว่า ต้นยางนา เป็นพญาไม้เป็นไม้ที่ไม่กลัว ร่มเงาของไม้อื่น แล้วก็จะไม่มีการเอนหลบเอนอะไร ทีนี้มันเกิด ประเด็นอยู่ที่ว่าพื้นที่ของผมนี้มันเป็นเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็เท่าที่ศึกษามาจาก ท่านผู้ที่ปลูกมาก่อน ก็บอกว่ายางนามันไม่เหมาะแก่ที่สูงที่โคก ทีนี้ก็ มาพิจารณาว่า เอ๊ะ ถ้างั้นเราจะปลูกอะไรดี หรือว่าจะปลูกไผ่ ซึ่งผมก็มีปลูกไผ่อยู่ ทางทางด้านโน้น ผมปลูก เป็นไผ่สร้างมนแล้วก็ไผ่สร้างไพร ก็ผ่านมาสามปี ก็ปรากฏว่ามันก็แทง <laughs> แทงขึ้น ขึ้นไปตรงๆ ไม่ไม่กลัวยางพาราเหมือนกัน ทีนี้ก็เกิดปัญหาอยู่ว่าไผ่มันเดินได้เนาะ มาพื้นที่ข้างเคียง ผมก็เลยว่า เอ๊ะ จะลองพิจารณา ไม้ชนิดอื่นดู ทีนี้ก็มันคิดไม่ออก สอบถามพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในกลุ่ม คนบ้าปลูกต้นไม้ มันก็ได้คำตอบที่ <laughs> ไม่ชัดเจน ก็เลยตัดสินใจว่าจะปลูกยางนานี่แหละ พอดี ไปเจอต้นยางนาอยู่ถัดจากจากสวนจากแปลงนี้ไปไปล็อกหนึ่ง มันจะมียางนาอยู่สองต้น มันขึ้นอยู่ ติดติดแดน ท้ายไร่สองสองฝั่งที่มันไปชนกัน ผมไปเห็นพอดีต้นมันก็โตขนาดต้นยาง พารานี่แหละ แล้วก็ สูงลิ่ว ก็คาดว่าอายุมันก็น่าจะเกินสิบปี มันก็น่าจะปลูกได้ว่าอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเอาละเราจะปลูกยาง ยางนา ในแนวที่สองเมตรเหมือนกันเพื่อที่จะยันกันเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรา แล้วก็ส่วนประเด็นที่ว่า อ่ามันจะไป รุกล้ำ เขตแดนพื้นที่อะไรหรือไม่นั้นผมก็มามองว่า ที่ผม อยู่ใต้ร่มเงามาร่วมยี่สิบปีเนาะ ทีนี้ผมขอปลูกบ้าง <laughs> แล้วก็ไม่แน่ในอนาคตจะเกลี้ยกล่อมสวนข้างเคียงนี้หันมาปลูกป่าเหมือนกันก็ก็อาจจะเป็นได้
จะว่าไปแล้ว แถวนี้ก็เหมือนกับถือกันเป็นหลักนิยม คือจะปลูกต้นไม้ห่างเขตแดนกันที่สองเมตร ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทุกสวนเลยนะครับ ดังนั้นก็ ถือว่าผมก็จะปลูกที่สองเมตรเหมือนกัน
ดังนั้นวันนี้ผมจึงจะ มาปลูกยางนา เพื่อ สู้กับยางพารา <laughs> อันนี้เป็น เอาเอามานำเสนอเป็นข้อคิดให้พิจารณาเฉยๆนะครับส่วนเรื่องวิธีปลูกวิธีอะไรนั้นก็ ที่ดูคลิปในช่องผมมานะก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าการปลูกของผมก็จะปลูกในแบบง่ายๆ ขุดแล้วก็ปลูกเลย อันนี้ก็ อ่ะผมก็จะไปลงมือปลูก ก็คงจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับทางช่องวิถีชาวบ้านก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ